กูไล่พวกมึงเหรอ
กูออกแน่แม่
เสียงดังน่ารำคาญหงุดหงิดนี่นะครับใครอยากมาทำงานนะครับรับ2 คนเอาแล้วมึงเอาเพย์สี่ไปไหม
ของกู
คนเขาเงินซื้อ
ไปเอาจอยมาเดี๋ยวไปเล่นที่อื่น
เคลี้ยงเลยนี่นะมึงปากหมาชิบหายเลยว่ะ
เอาหมามึงไปเนี่ย
ไอ้กล้วยขึ้นรถ
อย่าให้กูเห็นพวกมึงแถวไหนนะกูเล่นมึงแน่ โอเคครับทุกคนตอนนี้เป็นเวลาตี 2ครับคือคลิปนี้มันจะไม่เกิดเลยนะเว้ยถ้าไอ้พวกนั้นมันนอนตอนนี้เป็นเวลาตี 2 ตี 2:41เงียบ นั่นแหละครับตี 2:41แล้วผมกำลังจะนอนทุกคนนอนหมดแล้ว ผมกำลังจะนอนพวกคนอื่นเขานอนมาหมดแล้วมีไอ้เจมยังไม่นอนแล้วเสียงดังมากๆย่าโทรมาด่าผมหลายรอบเพราะว่าย่าผมเนี่ยทุกคนต้องนึกนะครับว่าสตูใหม่แล้วห้องผมเนี่ยห้องนอนผมเนี่ยคือมันอยู่ด้วยกันย่าผมเนี่ยอยู่บนบ้านเสียงดังถึงบนบ้านโทรมาด่าผมว่าทำไมพวกมึงไม่นอนด่าผมคนเดียวพวกมันไม่โดนด่าผมบอกมันหลายรอบแล้วว่านอนได้แล้วตี 2มันไม่นอนไปดูกันว่ามันทำอะไรกันคือบอกมาหลายรอบแล้วมันไม่ฟังนะครับไป
มาดิ มาดิ
มึงทำอะไรกันทำไมไม่นอนนอนกันได้แล้วย่าโทรมาด่ากูแล้ว
เขาก็ด่ามึงไม่ได้ด่ากูนี่
มันเสียงพวกมึงอะดังกูจะบอกเลยให้นะกูบอกหลายรอบแล้วใช่ไหมว่ามึงนอนได้แล้วตี 1ก็นอนได้แล้วมึงไม่นอนนะไม่เท่าไหร่หรอกแต่ว่ามึงอย่าเล่นเสียงดัง
มันไม่ได้ดังอะไรขนาดนั้น
มันไม่ดังละย่าโทรมาด่ากูย่าโทรมาด่ากูย่าอยู่ข้างบนมึงเสียงดังย่าโทรมาด่ากูเขาไม่ได้ด่าพวกมึงเนี่ยแล้วมึงเล่นเกมกันมึงเล่นได้เว้ยแต่เสียงเบาๆได้ไหม
ไปไกลๆนี่ไม่ว่างแล้ว
เสียงเบาๆได้ไหม
เกมฉุนนะไม่ใช่เกมฉุนนั่นน่ะไม่แพ้ผมทั้งวันแล้ววันนี้ฉุนชิบหายอ่ะ
มาดิ มาดิ
เนี่ย มาดิลูกแรกลูกแรก
พอเลิกเล่นเลิกเล่นในรอย
เฮ้ยอย่าดี
มันเสียงดังมึงเล่นได้แต่อย่าเสียงดัง
ไอ้นี่มันเป็นอะไรมัน
พอแค่นี้
พี่ก็โดนผม
อย่าเสียงดังได้ไหม มันตี 2แล้วเจมหัดเป็นคนที่มันรู้เวลามั่ง
พูดอยู่นั่นแหละ
เนี่ยเดี๋ยวคนดูจะด่ามึงคอยดูดิกลัวคลิปนี้ลงด้วยแฉแม่ง
ปล่อยเขาด่าไปกูไม่ได้ดังบ้านมึงนี่ดังบ้านกู
กูรู้อยู่แต่ว่ามึงเกรงใจคนอื่นเขาบ้างเพื่อน
เฮ้ยอย่าเกะกะนี้
นี่แล้วของกินน้ำกินขนมกินทำไมไม่เก็บนี่โต๊ะกูสะอาดนี่ทำไมไม่เก็บ ฮะ ทำไมไม่เก็บ
พูดไม่หยุด
ถาม
พูดไม่หยุดเลย
จานทำไมไม่เก็บ
พูดไม่หยุดเลย
จานไม่เก็บผ้าเช็ดตรงเช็ดตัวไม่เก็บกล้องกูให้แล้วมึงทำอย่างนี้เหรอ
ไว้งั้นก่อนชาร์จแบต
นี่แล้วมาดูห้องมันนะครับห้องมันที่มันนอนกันทุกวันดูห้องนอนพวกมันดูห้องนอนพวกมันดูแก้วนงแก้วน้ำเลี้ยงปลาด้วยใครบอกว่าไอ้หล่อมันหล่อจริงแต่ว่ามันสกปรกนี่ดูห้องนอน จะนอนได้หรือยัง
ไม่นอน
ปิดไฟปิดไฟนอนเจมมึงหัดโตเลยแล้วเพื่อน
โอ้ยกูเล่นเกมอยู่อย่ายุ่ง เวลาเล่นเกมคือเวลาเล่นเกม
เล่นก็เล่นได้แต่ว่ามึงควรรู้ตัวเอง